สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Guru Ji แหล่งข้อมูลสำหรับคนรักยานพาหนะ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เครื่องบินรบหรือเรือรบเราจะนำเสนอทุกเรื่องราวใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และวันนี้สิ่งที่เราจะมานำเสนอคือหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกที่กำลังสร้างความสนใจและความภาคภูมิใจให้กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน CVN เจ็ดสิบเก้า John F. Kennedy ซึ่งเป็นเรือในตระกูลเจอรัลด์อาร์ ฟอร์ดคลาสที่ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะเหนือกว่าเรือรุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน เรือบรรทุกเครื่องบิน CVN เจ็ดสิบเก้า เป็นเรือรุ่นที่สองในตระกูลเจอรัลด์อาร์ ฟอร์ดซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความทันสมัย ครอบคลุมการใช้งานในทุกด้านทั้งการปฏิบัติการทางอากาศ การป้องกันการบำรุงรักษาและการสนับสนุนภารกิจขนาดใหญ่จุดเด่นสำคัญของเรือลำนี้คือการรบรับใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า เช่นระบบ EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ที่เข้ามาแทนที่ระบบคาทาพันไอน้ำแบบเก่า เทคโนโลยีใหม่นี้ทำให้การปล่อยเครื่องบินจากดาดฟ้ามีความนุ่มนวล ลดแรงกระแทกต่อโครงสร้างของเครื่องบิน ประหยัดพลังงานและเพิ่มอัตราการขึ้นบินต่อชั่วโมงได้มากขึ้น ในส่วนของระบบการลงจอด CVN เจ็ดสิบเก้า ใช้ AAG หรือ Advanced Arresting Gear ซึ่งเป็นระบบหยุดเครื่องบินที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ควบคุมแรงดึงได้ดีกว่า และรองรับเครื่องบินหลายประเภททั้งหนักและเบา ความก้าวหน้าเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของนักบิน แต่ยังทำให้การปฏิบัติการมีความต่อเนื่องและรวดเร็วยิ่งขึ้น ขนาดของเรือ CVN เจ็ดสิบเก้า นั้นยิ่งใหญ่สมกับสถานะเรือบรรทุกเครื่องบินระดับมหาอำนาจ โดยมีความยาวกว่า สามร้อยสามสิบ เมตร และสามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำรวมถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ไอ ไอ เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อี สอง ดี Advanced Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์หลากหลายประเภท เรือยังมาพร้อมดาดฟ้าที่กว้างขวางกว่าเดิม ถูกออกแบบให้การเคลื่อนย้ายเครื่องบินสะดวกขึ้น และใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือการจัดการพลังงาน เรือ CVN เจ็ดสิบเก้า ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่สามารถทำงานได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษาและทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องในระยะเวลานาน ความสามารถนี้ทำให้เรือสามารถเดินทางไกลได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน ในด้านระบบป้องกันตัวเองเรือบรรทุกเครื่องบิน CVN เจ็ดสิบเก้า ได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ แอน สปายลบสามและ แอน สปายลบสี่ซึ่งสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ไกลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธป้องกันอย่างซีแรมและฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ที่ช่วยป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธและอาวุธนำวิถีชนิดต่างๆ เสริมความมั่นคงให้กับกองกำลังขนาดยักษ์ลำนี้ CVN เจ็ดสิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงเรือบรรทุกเครื่องบินธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางทหารและเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา เรือรุ่นใหม่นี้สามารถสนับสนุนปฏิบัติการรบทางอากาศได้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งการโจมตีการป้องกันการลาดตระเวนและการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมในกรณีเกิดภัยพิบัติ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีศักยภาพรอบด้าน สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับ CVN เจ็ดสิบเก้า คือการออกแบบเพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคต ดาดฟ้าและระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ถูกเตรียมไว้ให้สามารถรองรับอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี เอส และอากาศยานรุ่นใหม่ที่อาจจะพัฒนาในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ทำให้เรือลำนี้ไม่ล้าสมัยง่ายๆ แต่สามารถอัปเกรดได้ตลอดตามการพัฒนาของเทคโนโลยี นอกจากด้านการปฏิบัติการแล้วยังมีการให้ความสำคัญกับลูกเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ออกแบบที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆ เพื่อให้ลูกเรือกว่า สี่พัน นายสามารถทำงานและพักผ่อนได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อมองในภาพรวม CVN เจ็ดสิบเก้า John F. Kennedy ปี สองพันยี่สิบห้า คือเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ของกองทัพเรือโลก ทั้งในแง่เทคโนโลยีความปลอดภัยสมรรถนะและการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตมันไม่ใช่เพียงเรือรบธรรมดาแต่คือยุทโธปกรณ์เชิงกลยุทธ์ที่สามารถกำหนดทิศทางของสมดุลทางการทหารในระดับนานาชาติได้เลยทีเดียว หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Auto Guru Ji เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์เครื่องบินรบเรือรบ และเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ